ตอนนี้เราจะมีการเปิดสนามด้วยรถ BMW นะฮะ
เชิญเลยครับเชิญมาเรื่อยๆสวยงามมากครับ
เป็นซุปเปอร์คาร์
แสดงให้เห็นของความมีระเบียบนะครับเพราะถ้ารถออกไปได้ขนาดนี้นะโฟขนาดนี้รถไม่ติดเลยนะแสดงว่าสมาชิกทุกคนมีความเป็นระเบียบยอดเยี่ยมเลยครับ
เป็น Z8 นะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะนำรถของท่าน มาประลองความเร็วนะครับ กับรถลำนี้ รับรองได้ ให้รีบนำรถของท่านมาที่หน้า track โดยเร็วนะครับ ตอนนี้เนื่องจากเวลา
สำหรับท่านที่จอดรถแล้วนะครับมาจับจองที่หน้ามหัศจรรย์ได้เลยนะวันนี้เราจะมีตัว
เริ่มกระชั้นเข้ามาแล้ว เราจะไปชมรถของท่านที่ท่าน ยังไม่เคยเห็น
ทั้ง BMW Off-Road นะเจอกับ Z4 นะเดี๋ยวมานั่งกันได้เลยนะ เดี๋ยว ยังไงผมก็ไม่กลัว Z4 อยู่แล้วนะเพราะเขาต่อให้ผมครึ่งแท็กนะ ถ้าแพ้ก็แพ้ Z4
และตอนนี้นะครับทางด้านหน้าของเราผมได้ยินข่าวกระซิบมาว่า
ถ้าชนะก็ชนะ Z4 นะ
ไอศครีมที่แจกฟรีนะฮะ
หลายท่านเริ่มข่าวมหัศจรรย์นะ
แจกโดยพริตตี้ด้วยนะตัวเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ
ไม่ได้เอารถมาแต่กูขอถ่ายก็ยังดีนะตอนนี้
3,400 กว่าท่านที่ไม่ได้แจกนะครับ มีอยู่พันกว่า
นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ
ตอนนี้ 400 กว่าท่านนะครับ ตัวนี้บริการฟรีนะฮะแจกโดยพริตตี้นะครับ นี่ผมอยู่ที่ซุ้มนี้ผมรู้สึกว่าอบอุ่นมากเลย
จริงๆเอาลงมาหรือไม่เอาลงไม่เป็นไรเราถ่ายภาพไปเราได้มาร่วมงานทุกคนก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
ทุกคนเลย อบอุ่นมากนะ ไอศครีมแจกฟรีนะครับใครที่กระหายคลายร้อนต้องการจะทำให้ในคอของคุณชุ่มฉ่ำขึ้นมานะฮะเรามีไอศครีมนะครับแจกฟรีนะฮะ
อ๋อตอนนี้นะครับ
และ อ๋อพี่ป๋องมาครับ
สามารถมาเติมก็ได้นะครับ
มาผมก็ไม่รู้ว่ามาเพราะว่า
สามารถมาต่อแถวได้นะครับถ้ามาทันตอนนี้ยังทันนะครับเพราะว่ายังมีเวลาผมคาดว่า
อยากให้พริตตี้ หรือเพราะว่าไอศครีม
อีก10 นาทีก็ยังไม่ออกไม่หมดนะฮะ แต่ว่าออกไปแล้วไม่ต้องวนเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจำนวนจะคลาดเคลื่อนนะ หลายๆท่านโบกไม้โบกมือนะว่าผมก็มานะฮะ
Z8 เตรียมพร้อมแล้วนะครับใครที่รถ
ตอนนี้ Z8 ติดเครื่องเรียบร้อยนะฮะ Z8 ติดเครื่องแล้ว
อยากจะนำรถมาลงวิ่งแข่ง Z8 นะฮะ ให้เตรียมรถของท่านมาที่หน้า track ได้เลยนะครับตอนนี้
ได้ข่าวว่าอุ้ย Empower นะฮะจะต่อให้ Z8 3ลำนะ
Z8 เตรียมพร้อมแล้วต้องการคู่แข่งอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้
แพ้ชนะไม่สำคัญครับ ขอให้เราอยู่หลังพวงมาลัยรถเราแล้วเราได้วิ่งในแท็กนั่นก็เป็นความสุข ที่ยังไงก็ขอให้วิ่ง